นายประทิน นาคสำราญ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียงเป็นประธานประกอบพิธีรับพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีนายณัฐพล จันทร์พิลา ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียงนำคณะผู้บริหารสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียงข้าราชการเจ้าหน้าที่พนักงานผู้นำหมู่บ้านและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีณห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ทั้งนี้กระทรวงมหาดไทยโดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้ดำเนินการขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตเชิญพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปจัดพิมพ์เป็นแผ่นภาพขนาด แปดจุดสองห้า คูณ สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นิ้วจำนวน ยี่สิบสามล้านสามแสนสองหมื่นสามพัน แผ่นสำหรับมอบให้แก่หัวหน้าส่วนราชการประชาชนทุกครัวเรือนที่ทำการปกครองส่วนท้องถิ่นโรงเรียนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศเพื่อให้ประชาชนหน่วยงานและองค์กรต่างๆได้น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้และเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียงได้ประกอบพิธีรับพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ให้แก่หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียงผู้นำหมู่บ้านและประชาชนในพื้นที่ สิบสาม หมู่บ้านโดยพิธีเป็นไปอย่างสมพระเกียรติ